เที่ยวทั่วไทยไปกับทททและซอนนี่เชฟป่วนก๊วนอร่อยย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 ่อยโอ้ว้าวสุดยอดเลยอ่ะ
ตองตองตองโอ้โหอะไรอะเจ๋งมากเลยอะ
กุ้งมังกรเจ็ดสี
ฮะ
วัตถุดิบขึ้นชื่อ
โอ้โหกุ้งมังกรเจ็ดสีเหรอฉันอยากไปทำเมนูนี้จังเลยอยู่ที่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปตามหากุ้งมังกรเจ็ดสีเราต้องเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าภูเก็ตนะหนึ่งวัคซีนครบสองโดสมีผลการตรวจโควิดเป็นลบไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนวันออกเดินทาง
อ๋อ
สองอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์และแมสติดตัว
แน่นอน
สามหากมีไข้หรืออาการไม่สบายโปรดหลีกเลี่ยงการเดินทางและก็ข้อสี่เลือกใช้บริการที่พักที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน
หากปฏิบัติครบสี่ข้อกันแล้ว
เราก็ไปกันเล
ย อ่ามาเดินทางกันดีกว่า ยูฮู
ออกเดินทางด้วยรถไฟจากบางกอกน้อย ต่อเครื่องบินโอ้โหเอารถลากขึ้นไปด้วย
ฉันชอบแบบนี้
ลงเรือสปีดโบ๊ท
ได้เลย
แล้วก็ถึงแล้ว
ในที่สุดก็ถึงแล้วภูเก็ตของเรา
ภูเก็ต
โอ้โห
สวยจังเลย
เย้
ถึงแล้ว
ไปตามหากุ้งมังกรเจ็ดสีกันเถอะว่าไปแล้วนี่ภูเก็ตนี่สวยจริงๆเลยนะ
สวย
ว้าวเจ๋งเป้ง
โหที่นี่มีมุมถ่ายภาพเต็มไปหมดเลย
งั้นเราก็ไปถ่ายรูปกันดีกว่านะพร้อมนะอันหนึ่งสองแชะ ตรงนี้ตรงนี้มุมดีมากเลยอันหนึ่งสองแชะ
เอาอีกเอาอีกอาจารย์
โอ้ นี่นี่นี่แล้วมีผ้าบาติกสวยๆเต็มไปหมดเลย
ใช่สนุกทั้งนั้นเลย
โอ้ยดูดิดูดิผ้าบาติกของภูเก็ตสวยจังเลยอ่ะ มีหลายสี
เฮ้ยอันนี้ก็จำด้วยอ่ะ
แหลมพรหมเทพยังถ่ายรูปสวยเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่โอ้โหสวยจริงๆโอ้ว้าวสวยสวยสวย
ต้องเซลฟี่ตัวเองซะหน่อยแล้วแชะ แชะ
เออว่าแต่ฟาร์มกุ้งมังกรเจ็ดสีไปทางไหนอ่ะ
นั่นน่ะสินะ
เฮ้ยตรงนั้นไม่ได้เด็กอยู่เราไปถามเด็กกันดีกว่าไป
น้องๆครับฟาร์มกุ้งมังกรเจ็ดสีไปทางไหนเอ่ย
อ้าว ทางไหนอ่ะทำไมชี้คนละทางแบบนี้
น้องคนแถวนี้ปะเนี่ยคือ
ทางนู้น
นั่นไง
ไม่เห็น
ปวดหัว
ขามาไปทางไหนเอ่ย
โดนเด็กหลอกแล้ว อ่ะ
เออ
อันนี้แน่นะงั้นขอบใจนะคะ
ขอบใจ
หลอกใหญ่นะบ๊ายบาย
โอ้กุ้งมังกรเจ็ดสีตัวใหญ่จังเลย
เดี๋ยวจะเลือกไปทำเมนูที่แสนอร่อยสักเมนูดี
ดีเลยได้เลยได้เลย
เย้ฉันได้กุ้งมังกรเจ็ดสีมาแล้วพวกเรา
ก่อนทำอาหารมาเซลฟี่ถ่ายรูปกันก่อนนะ
ได้เลยชอบมาก
ดีดีถ่ายรูปแชะอ่ามาถึงวิธีการทำไม่ยากเลยแค่ใส่เครื่องปรุงเข้าไปแบบนี้นะ <laughs> แล้วก็แบบนี้โอ้โหแล้วก็แบบนี้แบบนี้ด้วยแล้วก็นี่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 เท่านี้นะเราก็ได้กุ้งมังกรเจ็ดสีแสนอร่อย
ใส่ไปเลย
เรียบร้อย
กุ้งมังกรเจ็ดสีแสนอร่อยเย้
เย้
เฮ้ยสีสวยน่าหม่ำจังเลยอุ้ยน้ำลายไหล ว้าวหอมอร่อย
อร่อย
สุดยอดอร่อย
สุดเลย เย้